เอ้วันนี้ใส่เสื้อเราด้วย ไก่ย่างครับไก่ย่าง เนี่ยเราจะไปกินข้าว หิวข้าวครับ วันนี้ทำไมใส่เสื้อเราด้วย สวัสดีครับ ผม FC ช่างเอี๋ยวครับ
อรุณสวัสดิ์ครับพี่ชายนี่
โอ้ย วันนี้ทำไมรู้ว่าผมมา
ไม่รู้พี่ชาย
ฮะ
เมื่อเช้าหยิบอีกตัวหนึ่งมาแล้วแต่นึกยังไงไม่รู้เอ้าเสื้อตัวนี้ไม่ได้ใส่นี่หว่าใส่ซะหน่อยวันนี้
โอ้โหใส่สบายไหม
ใส่สบายพี่ชายระบายเหงื่อดี
มันเย็นมันระบาย
ใช่ระบายเหงื่อ
มันเย็นดี
แล้วอยู่กลางแดดมันก็ไม่ร้อน เพราะว่าผ้ามันระบายอากาศดีครับใช่ครับผม
ขายดีไหมทุกวันนี้
ทุกวันนี้ถามว่าขายดีไหมก็ได้เรื่อยๆครับพี่ชาย
นี่ก็จะเป็นละมุด
แถมฟรีครับผมกินได้อันนี้อยู่ในสวนค่ายทหารวอด็อกเนี่ยครับ
อร่อย
ใช่คนแก่ปลูก ของฝาก
วันนั้นเสียดายเนาะไม่ได้เข้าทางนี้รีบ หิวข้าว ไม่รู้เป็นอะไรขึ้นของสระบุรีทีไรต้องมาซื้อข้าวตรงนี้ นั่นมีปิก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  เริ่มเต็มแล้ว อันนี้เดี๋ยวก็เต็มอีก สุกยังตัวนั้น
มีผู้ชายอะไรบ้างครับผม
นี่เอาเหมือนเดิมนี่แหละสี่ไม้
ได้ครับพี่
เอ้ยเอาเหมือนเดิม
ครับผม ข้าวเหนียวหนึ่งห่อเหมือนเดิมไหมพี่ชาย
เหมือนเดิม
วันนี้ฉายเดี่ยวเลยครับผม
ขายเดียว ลูกน้องออกแล้ว
อ้าว
ขับเอง เดี๋ยวรอ ไม่รู้กำลังหาอยู่ ไม่รู้ว่าจะเจอตอนไหนลูกน้องอ่ะ ออกแล้ว ไม่เป็นไร เราทำดีที่สุดแล้วแหละ อย่าไปซีเรียส ใช่ไหม
ใช่
เขาอยู่ตรงไหนสบายใจก็ปล่อยเขาเราก็ไม่ได้บังคับ คนทุกคนย่อมมีการผิดพลาดกันทุกคนแหละไม่มีใครดีหรอก
ใช่
ขนาดผมถ่ายคลิปยังโดนด่าเลย แล้วถ้าผมไม่ถ่ายคลิปแล้วคุณจะดูไหมอ่ะใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ก็ผมทำช่อง YouTube อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
บางคนก็ดราม่าว่ารถคันนี้เจอกล้องไม่ได้เลยอ้าว ก็ถ่ายคลิปมันก็ต้องเจอกล้องอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับผม ทุกวันนี้
นี่
ไปเมื่อวานนี้ แต่หมวกคนแก่ก็หมวก50ครับพี่ชาย
เอา ทำไมแบงค์ร้อยทำไมมันเป็นแบงค์พันนะ เงินเยอะจริงๆไม่เมื่อกี้จับแบงค์ร้อยอยู่นะ
ผมไม่ทอนนะพี่ชาย ครับผม50
กี่บาท
บาทครับพี่ชาย
50 บาท นี่ก็อร่อยครับอร่อย แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีข้าวเจ้าอ่ะยังดีเลย
ใช่ครับผม
อุละมุดอร่อยอ่ะเดี๋ยว เอาละมุดไป3 ลูก อะไรอีกแล้วไม่ต้อง
ติดรถไว้พี่ชาย
ดูดิ
ครับผม
เดี๋ยวเอาละมุดใส่ก่อน
นี่พี่ชายวิ่งกี่เที่ยวครับวันนี้
ไม่ต้องทอน
ไม่เอาพี่ชาย
ดูอ่ะ
ทอนไปเลยเราอยู่ด้วยใจไปด้วยกันครับผม
ยอม อยู่ด้วยใจไปด้วยกัน
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากครับ
พี่อยู่ได้ผมอยู่ได้ครับผมทุกคนอยู่ได้
ทุกคนอยู่ได้เราก็มิตรภาพเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็อยู่ได้
เราก็ใช่มิตรภาพบนท้องถนนก็มีอะไรขาดเหลืออะไรก็ มันก็อย่างว่าเลยเนาะคนเรามันไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
บางคนก็คิด ในแง่ลบก็มีใช่ไหมบางคนก็คิดในแง่บวกก็มี
ใช่
คนเรามันไม่เหมือนกัน
แต่ทุกวันนี้อย่าไปคิดในแง่ลบครับทุกคนต้องบวกเข้าไว้ครับต้องบวกเข้าไว้ห้ามลบเด็ดขาดไม่งั้นมันจะเป็นการบั่นทอนตัวเองด้วย
ใช่ ใช่
ในการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันนะครับ พยายามอย่าคิดในแง่ลบ
ทำยังไงก็ได้ให้เรามีความสุข
ใช่ครับ
ในการที่เราทำงาน
ใช่ครับทำงานในแต่ละอาชีพของเรา
นั่นแหละ ใช่
ไอการกระทบกระทั่งมันมีอยู่แล้วครับแต่ถ้าเรา เอาคนนึงถอยสัก2 ก้าวอีกคนนึงถอย1 ก้าวมันก็จะมีช่องว่างให้เราได้ปรึกษากัน
ได้ปรึกษากัน
ใช่
อย่างไฟลุกอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าคุณเอาน้ำมันไปราด
ใช่มันก็ไม่
ลุกไหมเนี่ยผมถามเนี่ย
ลุกครับพี่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราเอาน้ำราด ตัวนั้นก็คือดับ
ใช่ครับ
นั่นแหละมันก็เหมือนกัน ก็เหมือนกัน ป่ะเดี๋ยวผมขอตัวก่อน
ได้พี่ชายขอบคุณมากครับพี่ชายเดินทางปลอดภัยครับผม
เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวรอดูว่าจะรำยังไง นี่ก็มาอีกแล้วครับ M100 กับน้ำ เอ้ย คาราบาวกับน้ำ ผมก็ อุ๊ย มือจับไม่มีนะเนี่ย มือจับไม่มี เพราะว่าผมถอดมือจับออก ผมถอดมือจับออก มาคนเดียวครับ มาคนเดียวก็เสียวได้ มาคนเดียวก็เสียวได้ ไปแล้วครับ เจอกันโอกาสหน้า ไปแล้ว คนเราก็ต้องมีการผิดพลาดกันทุกคน ไม่มีใครดีก่อน ขนาดผมถ่ายคลิปผมก็ยังโดนด่าเลย โดนด่าทุกคลิปครับ บางครั้งก็ว่า เอ้า ทำไมเอารถไปจมทำไมบ่อยจัง มันมีคอมเมนต์มาในเพจ ใน YouTube ก็ผมถามหน่อยครับ ผมอยากจมไหม ผมถามคุณก่อน เอาคุณขับรถน่ะ คุณอยากจมไหม ผมถามครับ ไม่มีใครอยากให้จม เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ รถจมเหนื่อย บางครั้งไม่รู้ไง ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า รถเคยขับหรือเปล่า รู้จังหวะรถหรือเปล่า อันนี้บางคนนะครับ บางคนก็ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ถือสาโน่นนี่นั่นนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดครับ คนเรามันก็ไม่ดีเสมอไปหรอก มันก็มีชั่ว มีเลว มีอะไรนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ ผมก็พูดง่ายๆก็ทำ YouTube เนาะ รถผม ผมก็ต้องถ่ายอยู่แล้ว ไม่ถ่ายรถผมแล้วจะไปถ่ายรถใคร ใช่ไหมอะ ไม่ถ่ายรถเจ้าของแล้วจะไปถ่ายรถใคร ข้างหน้าอะไรเอ่ย เฮ้ย แป๊บนึง แล้วเราจะรอดไหมเนาะ เฮ้ย แล้ว โอเค ก็ตามนั้นแหละ ตามที่เราพูดไปก็อย่างว่าแหละ ขนาดผมไปทำบุญผมก็ยังผิดเลยนะครับ ไปงานนู่นงานนี่ ก็เขาไม่ได้มาอยู่หน้างานจริงเนาะ อย่างว่าแหละ ไม่เป็นไร ไม่ได้อยู่ในหน้างานจริง เขาก็ว่า เออ พูดได้นู่นนี่นั่น สถานการณ์จริงกับคุณอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์มันไม่เหมือนกัน หน้าจอโทรศัพท์มันก็อีกอย่างหนึ่ง หน้าจอจริงก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็สู้ๆ ต่อไปนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับ